ไม่หรอกแล้วบ้านเราแค่นี้เองเนาะ
ใช่
จะไปซื้อทำไมอ่ะ มันปลูกแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้ว
จ้ะ
ข้างบนก็ เราไม่คิดว่า
พี่โมถ่ายน้ำหนูถ่ายเขาเรามาแลกกันดูทีนี้
ได้เลยจ้ะได้
เออ
เอาพี่แดงขายพระอาทิตย์
แล้วพี่แดงถ่ายพระอาทิตย์ โอ้ยอะไรมันจะสามัคคีกันขนาดนั้น
นะ
เออแล้วมาแลกกันดูทีนี้ ว่าของใครถ่ายมือนิ่งกว่ากัน
โอ้ยนี่เมื่อไหร่จะถึงโรงแรมนะ จะมาพิจารณาอาหารที่เอามาซะหน่อย
อะไร
พิจารณาอาหาร
หิวอีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้กินไม่เยอะ
พยาธิทำงานเร็วนะพี่แดงเนี่ย
เออโอ้ยพี่แดงกินนิดเดียวพี่ท่อนๆน่ะ เออเพราะอะไร
ไม่ค่อยเจริญอาหารเลยเนาะ
เออ
หนูกินแต่ปลา
กินปลา
ก้อยก็กินโอ้โหทั้งไก่ทั้ง
พี่แดงเห็น
หนูกินไก่กินกระฮักกินปลา
ก้อยอะถือ ก้อยอะถือมาพี่แดงเห็นตักมากแต่พี่แดง
เออ
พี่แดงกินนิดเดียวพี่แดงกิน
กินเยอะ
ไก่หนึ่งชิ้น
อ่ะ
เดี๋ยวนะหนูไก่หนึ่งชิ้นกระฮักหนึ่งชิ้น
อ่ะ
แล้วก็ปลาหนึ่งชิ้นหนูเอาตักเอาน้ำมาด้วยหนูซดน้ำมันแล้วก็กินซุปไปหนึ่งถ้วย
เพราะพี่แดง
แค่นั้นแหละ แต่ว่าหนูไปเบิ้ลนะขนมปังเขาอะขนมปังที่อยู่ในซุปน่ะ
พี่แดงไม่กิน
แผ่นหนาๆเลย
ก็นั่นแหละพี่แดงไม่กินเลยเค้กให้ไม่กิน
อุ้ยอร่อยพี่
ไม่ชอบนะ
ปกติหนูก็ไม่กินนะ
แล้วก็นะพี่แดงไก่หนึ่งชิ้น แล้วก็ปลาหนึ่งชิ้นนะปลา
เอ้าแล้วขนมมันนะพี่แดงหมดแล้วเหรอไอ้ที่ป้ายชีสอะ
อะไรนะ
ไอ้ขนมปังป้ายชีสพี่หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวกิน
อยู่ไหน
ก็กินตอนเย็นนะเดี๋ยวเรากิน
อยู่ไหน
พี่แดงกินไม่หมดแต่พี่แดง
เอ้า
นี่เหลือแต่